สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการการประเมินเชิงประจักษ์ในรูปแบบออนไลน์ ครูต้นแบบการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภูมิภาค ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก ดิฉัน นางขจีจิตสมมาศ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม สอนตั้งแต่ชั้นระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม รับผิดชอบโครงการยกระดับพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านศิลปะทัศนศิลป์ ดนตรีและนาฏศิลป์ และเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ลำดับต่อไปนี้ดิฉันขอนำเสนอ ในแต่ละด้านดังต่อไปนี้ค่ะ
ข้าพเจ้าอายุ สี่สิบห้า ปี จบการศึกษาปริญญาโทบริหารด้านการศึกษา ด้านที่หนึ่ง ด้านคุณลักษณะ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง พฤติกรรมประจำตัว ข้าพเจ้ามุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเต็มเวลาและเต็มใจ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามระเบียบขององค์กรอย่างเคร่งครัด เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม แต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามกาลเทศะ และสวมใส่ผ้าไทย ข้าพเจ้ามุ่งมั่นใฝ่เรียนรู้ พัฒนาตนเอง หาความรู้ใหม่ๆ เพื่อนำมาพัฒนาศิษย์ให้มีความรู้อย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละ เป็นแบบอย่างที่ดีได้รับโล่รางวัล ครูผู้ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมยอดเยี่ยม ด้านที่หนึ่ง ด้านคุณลักษณะ ตัวชี้วัดที่สอง พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านปัญญา ข้าพเจ้าได้อบรมศึกษาดูงานค้นคว้าหาความรู้ และเข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี ข้าพเจ้าพัฒนาจัดการเรียนการสอนผ่านระบบ YouTube ผู้เรียนเข้าถึงและสามารถเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง ข้าพเจ้ายังได้พัฒนาจัดการเรียนการสอนผ่านเพจ เฟซบุ๊ก และเผยแพร่สื่อหนังสือ อีบุ๊ก ข้าพเจ้าได้เผยแพร่สื่อและคลิปวิดีโอการสอนดีๆให้กับนักเรียนและผู้ปกครองตลอดจนบุคคลที่สนใจ ข้าพเจ้าได้รับโล่รางวัล Best Practice ความสำเร็จของการดำเนินการ จัดการศึกษาเรียนรวม ด้านศิลปะสร้างความเป็นเลิศเชิดชูเด็กเรียนรวม และเป็นครูผู้สอนที่เป็นแบบอย่างในการพัฒนาสมรรถนะเด็กพิการเรียนรวม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลชนะเลิศงานศิลปหัตถกรรมของนักเรียน ระดับชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้าพเจ้าเป็นวิทยากรจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การยกระดับคุณภาพ ครูผู้ช่วยสู่มืออาชีพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเป็นวิทยากรจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ยกระดับคุณภาพครูผู้ช่วยสู่มืออาชีพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม ข้าพเจ้าเป็นวิทยากรด้านเทคนิค จัดองค์ประกอบสี่ไม้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และวิทยากรลูกเสือ เนตรนารียุวกชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านที่หนึ่ง คุณลักษณะ ตัวชี้วัดที่สาม พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านอารมณ์ ข้าพเจ้าเป็นผู้มีวุฒิภาวะในการจัดการกับอารมณ์ที่มีความเหมาะสม มีอารมณ์ที่มั่นคง เสมอต้นเสมอปลาย ควบคุมอารมณ์ได้ดี ทั้งทางสีหน้าท่าทางและวาจา ข้าพเจ้าสอดแทรกทักษะชีวิตในทุกกิจกรรม เช่น กิจกรรมสร้างสรรค์อย่างพอเพียง และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าใช้จิตวิทยาเชิงบวกในการจัดการเรียนการสอน ถ่ายทอดความรู้ต่างๆ รวมทั้งการแสวงหาความรู้ ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ กว้างลึกและหลากหลาย คุณลักษณะ ด้านตัวชี้วัดที่สี่ พฤติกรรมที่เป็นความสามารถในการดูแลนักเรียน ข้าพเจ้าดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดทุกครั้งที่จัดการเรียนการสอน ดูแลเอาใจใส่ผู้เรียนให้อยู่ในความเรียบร้อยและเป็นระเบียบอยู่เสมอ มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เยี่ยมบ้านนักเรียนครบตามจำนวนนักเรียนในชั้นเรียน มีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ ใช้กระบวนการการวิจัยเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหา สร้างสื่อให้มีความแปลกใหม่และหลากหลาย และสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของผู้เรียน สอดแทรกคุณธรรมและจริยธรรม ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยม สิบสอง ประการ
近くなる、だんだん近づいてくる、だんだん近くなる、だんだん大きくなる、だんだん近くなる、だんだん恥ずかしくなる、だんだん近くなる、だんだん嬉しくなる。だんだん太くなる、だんだんたくましくなる、だんだん細くなる、だんだん可愛くなる、だんだん過ぎてゆく、左から右へと、だんだん過ぎてゆく、右から左へと。せーの。だんだん近くなる、だんだん近づいてくる、だん
ด้านที่หนึ่งคุณลักษณะตัวชี้วัดที่ห้าพฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านสังคมและสัมพันธภาพ ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ยอมรับและฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รับผิดชอบต่อหน้าที่ และสิ่งที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ ข้าพเจ้าได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารให้รับผิดชอบงานสำคัญได้แก่ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ประธานคณะกรรมการศิลป์สร้างสรรค์ งานวิชาการศิลปหัตถกรรมของนักเรียนและคณะทำงานต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา ข้าพเจ้าทำกิจกรรมกับเพื่อนร่วมงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี มีความสามัคคีในหมู่คณะ รักษาชื่อเสียง เกียรติภูมิของความเป็นครู และโรงเรียน ร่วมทำกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สอง การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การวางแผนและจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้าวิเคราะห์และเชื่อมโยงกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน ที่สามารถนำไปบูรณาการทักษะชีวิต สามารถไปปฏิบัติแก้ปัญหาอย่างมีคุณธรรมและจริยธรรม จัดหน่วยการเรียนรู้ได้ครอบคลุมทุกองค์ประกอบทักษะชีวิตได้อย่างเหมาะสมกับระดับชั้นของผู้เรียน กำหนดจุดประสงค์พฤติกรรมทักษะชีวิตได้อย่างเหมาะสมกับหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต โดยกำหนดขั้นตอนการจัดการเรียนรู้พัฒนาทักษะชีวิตได้อย่างสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ ข้าพเจ้าใช้สื่อที่เหมาะสมและหลากหลายที่ครอบคลุมทุกองค์ประกอบของทักษะชีวิต
เยี่ยม อา
อ่าวันนี้นะคะกิจกรรมของเราเรามาเรียนเรื่องอะไรคะ งดใช้อะไรคะ ถุงพลาสติก โชว์ผลงานหน่อย ใครทำเสร็จแล้วลองโชว์ผลงานหน่อยโอ้ ว้าวเห็นไหมคะอ่านี่แค่ระบายยังไม่ตัด ยังไม่ตกแต่งใช่ไหมคะ โอ้เยี่ยมมากเลยอ่าดูฝั่งนี้ ว้าว อ่านักเรียนอยู่ชั้นไหนคะ เออครูประจำชั้นชื่ออะไรคะ อ่าคุณคุณครูที่สอนวิชานี้ใครคะ อ่าชื่อจริงว่าอะไรตอบได้ไหม โอ้ยคุณครูขจีจิต อ่าโชว์ bye bye ค่ะ โอ้ bye bye
ข้าพเจ้าใช้เครื่องมือวัดผล ประเมินผลได้ตรงตามจุดประสงค์ ตามแผนการเรียนรู้ ข้าพเจ้าเป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ประเมินความรู้ครูผู้ช่วยภาคคอ และคณะกรรมการการประเมินวิทยาฐานะข้าราชการครูชำนาญการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านที่สอง การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ตัวชี้วัดที่สอง กระบวนการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้าคำนึงถึงองค์ประกอบทักษะชีวิตทั้งสี่องค์ประกอบได้แก่การจัดกิจกรรมที่สร้างความตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น การคิดวิเคราะห์ตัดสินใจและการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ที่เกี่ยวกับอารมณ์และความเครียด และสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตด้วยวัฏจักรการเรียนรู้ สร้างความสนใจ สำรวจค้นหา อธิบายและลงข้อสรุป ขยายความรู้และประเมินความรู้ ใช้เทคนิคการจัดการเรียนการสอนแบบ สาม อาร์ งานสอนเป็นประจำ สอนสม่ำเสมอ การผ่อนคลาย การยืดหยุ่น และการสอนแบบให้ทำซ้ำๆ หรือทฤษฎีฝึกหัด ข้าพเจ้า จัดการเรียนรู้โดยใช้หลักการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ กระตุ้นความสนใจ สำรวจค้นหา
ขยายความเข้าใจตรวจสอบผลและใช้เทคนิคคำถามแบบ อาร์ ซี เอ ข้าพเจ้าได้รับความสนใจจากเพื่อนครูและองค์กรภายนอกมาศึกษาดูงาน ด้านที่สอง การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ตัวชี้วัดที่สาม การใช้สื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน จนได้รับรางวัลห้องเรียนระดับดีเยี่ยม ข้าพเจ้าพัฒนาสื่อการสอนผ่านระบบ YouTube เผยแพร่สื่อและคลิปวิดีโอการสอน พัฒนาสื่อการเรียนการสอนผ่านระบบเพจ เฟซบุ๊ก เผยแพร่สื่อและคลิปวิดีโอการสอน ใช้สื่อนวัตกรรมพัฒนาการเรียนรู้และทักษะชีวิตได้เหมาะสมกับวัย ด้านที่สอง การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ตัวชี้วัดที่สี่ การวัดและประเมินพฤติกรรมทักษะชีวิตนักเรียน ข้าพเจ้าวัดประเมินผลได้สอดคล้องกับพฤติกรรมทักษะชีวิตที่กำหนดในจุดประสงค์ของแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผลการประเมิน จัดการเรียนรู้ในภาพรวมและรายบุคคล นำข้อมูลการประเมินไปใช้ในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะชีวิตอย่างต่อเนื่อง วัดและประเมินผลตามสภาพจริงเน้นกระบวนการวัดและประเมินผลแบบ อาร์ ซี เอ นำผลการประเมินในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาวิเคราะห์และปรับปรุงเนื้อหา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านที่สาม ผลที่เกิดกับนักเรียน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ข้อมูลสารสนเทศความก้าวหน้าของการพัฒนาและพฤติกรรมที่แสดงถึงการมีทักษะชีวิตของนักเรียน ร่องรอยหลักฐานข้อมูลสารสนเทศความก้าวหน้าของการพัฒนาทักษะชีวิต นักเรียนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง เพื่อเสริมทักษะชีวิต ความก้าวหน้าของการพัฒนาและพฤติกรรมที่แสดงถึงการมีทักษะชีวิตของนักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่ สามทับห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน่วยที่หนึ่งและที่สาม มีการพัฒนาขึ้นทุกองค์ประกอบ พฤติกรรมทักษะชีวิตของผู้เรียน คะแนนของผู้เรียนรายบุคคล จำนวน สามสิบเก้า คนอยู่ในระดับดี มีระดับคุณภาพ สี่ ด้านที่สาม ผลที่เกิดกับนักเรียน ตัวชี้วัดที่สอง รางวัลหรือผลงานนักเรียน และครูที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนทักษะชีวิต หนึ่ง รางวัลหรือผลงานนักเรียนที่แสดงถึงการเรียนรู้ทักษะชีวิต ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศการประกวดวาดภาพ สมเด็จพระเทพ เจ้าฟ้าผู้ทรงเป็นครู และรางวัลชมเชยอีกสองรางวัล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น รับโล่รางวัล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันวาดภาพระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบหก นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประกวดวาดภาพระบายสีระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองลำดับที่สี่ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากการประกวดวาดภาพ จากพุทธวจนะ นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากงาน วันสถาปนายุวกาชาดไทย นักเรียนได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ การประกวดวาดภาพเด็กไทยใส่ใจสู้โควิด สิบเก้า วันประถมพยาบาลโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สาม การแข่งขันวาดภาพในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่สิบ ระดับภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดงจำนวนสองรางวัล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากการวาดภาพ วาดฝันไว้ในหมวกกันน็อกสังคมหัวแข็ง นักเรียนได้รับรางวัลชมเชยการวาดภาพการ์ตูนทางวิทยาศาสตร์ งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักเรียนได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด ด้านที่สาม ผลที่เกิดกับนักเรียน ตัวชี้วัดที่สอง รางวัลหรือผลงานนักเรียนและครูที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนทักษะชีวิต สอง รางวัลหรือผลงานครูที่เกี่ยวข้องหรือเทียบเคียง ข้าพเจ้าเป็นครูผู้ฝึกซ้อมได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครูผู้ฝึกซ้อมได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ระดับชาติงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง อันดับที่สี่ ระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้ฝึกซ้อมได้รับโล่รางวัลการแข่งขันโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้ฝึกซ้อมได้รับโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมวาดภาพเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ระดับประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้รับรางวัล ครูดีแห่งแผ่นดิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับโล่รางวัล ครูผู้ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ยอดเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ